นี่วันนี้เรามีตัวนี้ Gravich วิตามินซี Concentrate Serum 4C บวกนะคะ Nano C Cap Complex นี่ขนาด 30 ml นะคะ ขวดมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันนะคะ เป็นวิตามินซีนะ เนี่ยเนื้อเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเนื้อครีมจะเป็นอย่างเงี้ย นี่ มันจะเป็นแบบ เหมือนสีออกแบบว่าสีส้มใสๆอ่อนๆนิดนึง อันนี้ต้องใช้กลางวันนะคะ แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วย นี่ คือเนื้อสัมผัสดีมาก ทำให้แบบว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ลื่น คือดีมากเลย ซึมเร็วด้วยนะคะ เนื้อเซรั่มซึมเร็วมากเลย นี่ Gravich นะคะ นี่ส่วนผสมของเขา4วิตามินซี เนี่ย สนใจลองหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ